สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะจุ๋มก็กำลังจะไปจิ้มวัคซีนแล้วนะคะ จะบอกว่าจองคิวมานานมาก แล้ววันนี้ที่จุ๋มได้ฉีดนะคะ ก็เป็นวัคซีนชิโนฟาร์มนั่นเอง ออกจากบ้านก็ต้องใส่แมสนะคะ แล้วเราก็พกแอลกอฮอล์กันทั้งกระปุกแบบนี้เลยทีเดียว จะบอกว่า safe นะคะ ปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ฉีดก็อยากให้ฉีดนะ แล้วเดี๋ยวพอจุ๋มไปถึงแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าคนมากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะ ตามไปเลย ตอนนี้นะคะจุ๋มก็ถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าคนน้อยมากเพราะว่าห้างปิดด้วย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกัน น่าจะไม่มีคนเลยอ่ะ เดี๋ยวรอพี่ปุ๊กก่อน เราก็กำลังจะไป เตรียมฉีดวัคซีนกันค่ะ เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย คน เราน่าจะได้ฉีดไม่โดนเลื่อน นี่เลย เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ รอแม่มาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปฉีดวัคซีนด้วยกัน รอติดตามนะคะ
จนถึงเวลา
ค่ะ
สองทุ่ม
วัคซีนแล้วค่ะ
แถวแรกค่ะ
ของ
ครบนะคะสิบห้านาทีสแกนออกได้เลยค่ะ
ชิโนฟาร์มนะคะ
ใช้บัตรนัดในการสแกนออกนะคะ
มือเบามากไม่เจ็บเลย
ครบสิบห้านาทีแถวแรกสแกนออกได้เลยค่ะ ครั้งหน้าเข็มที่สองนะคะยังฉีดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเหมือนเดิมนะคะ
ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ฉีดเสร็จแล้วค่ะ ไวมากไม่เจ็บเลย
เป็นวันที่ ยี่สิบแปด สิงหานะคะ
ไม่เจ็บเลยนะคะฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทุกท่านเอาบัตรนัดมาด้วยนะคะ อย่าลืมนำบัตรนัดมาด้วยนะคะ
นี่เลย รอพี่พยาบาลช่วยแปะให้นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วไวมาก ฉีดเสร็จแล้ว คนจะบอกว่าฉีดแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่จิ้มแล้ว แล้วใช้เวลาการจัดการนะ ไม่เกินห้านาที พอขึ้นมาใช่ไหมเรากรอกข้อมูลกรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บเดินเข้ามาจิ้มรับเอกสารเบ็ดเสร็จไม่เกินห้านาทีการจัดการดีมากจัดระบบได้ดีมากนะคะ บอกเลยแล้วก็จุ๋มได้ฉีดนะคะชิโนฟาร์มนะคะ ของอบจปทุม คือก่อนหน้านี้คือเคยระแวงเพราะเราได้ยินคลิปมาแล้วเขาบอกว่าอบจปทุมอ่ะไม่ได้ฉีดชิโนฟาร์มนะฉีดอะไรก็ไม่รู้แม่ก็ระแวงแม่โทรมาตลอดเลย สรุปแล้วนะคะ ได้ฉีดชิโนฟาร์มจริงๆนะคะ ของอบจปทุมธานีฉีดแล้วเรียบร้อย ไม่มีอาการอะไรเลย คุณหมอมือเบามาก น่ารักมาก การจัดการดีมาก ให้สิบเต็มสิบเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ